สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันเสาร์ที่ 27 สิงหาคม 2565 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับ แนวทางแรกจะเป็นแนวทางของแอดเหนือเมฆนีออน 3 ตัวบนตรงโต๊ดอาจารย์ให้แนวทางมาทั้งหมด 10 ชุดนะครับ ชุดที่อาจารย์ไฮไลท์สีมาให้ครับก็คือชุดเน้น มี 138 356 แล้วก็ 358 ทุกท่าน ชอบนอกเหนือจากที่อาจารย์ไฮไลท์สีมาให้ก็ลองนำไปเก็งกันดูนะครับ 1 กันยายน 2565 ต่อมาครับแนวทางของแอดพฤหัส ชุด 2 ตัวของอาจารย์ให้มาเป็นแนวทาง 3 ชุดทุกท่าน 46 47 แล้วก็ 48 กันได้ทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ต่อมาครับอีกหนึ่งแนวทางของแอดสังคนขี้ตัว อาจารย์ให้แนวทางชุด 2 ตัวมาตามที่เห็นเลยครับ สูตรเดิม 1 นะครับตัดบนล่าง ก็จะได้ข้อมูลชุด 2 ตัวตามนี้เลยครับ อยู่ตรงนี้ด้านล่างอาจารย์บอกว่า วิ่ง 4 กับ 9 บนล่าง 12 ชุด ตามนี้ครับวิ่ง 4 กับ 9 บนล่าง 12 ชุด ขอให้มาขอให้มีโชคปังๆ มาต่อกันที่แนวทางของแอดมิดครับสรุปเลขก่อนหวยออก 1 กย 65 2 ตัวบนของอาจารย์อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ข้อมูลชุด 3 ตัวตรงโต๊ดของอาจารย์อยู่ด้านหลัง แนวทางของแอดมิด มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์ณภัทรแจ่มจราศี งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้า 3 ตัวโต๊ดนะครับมี 5 3 8 ถัดไปอีกก็เข้าโต๊ดนะครับ 5 4 9 งวดใหม่ของอาจารย์คือใบนี้ครับเดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันทุกท่าน ท้ายรางวัลที่ 1 1 กย 65 ชุดโต๊ดตามที่เห็นเลยครับ แคปหน้าจอแล้วก็ไปขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมได้เนาะ ไปดึงชุดเด่นกันดูทุกท่าน ต่อมาครับคุณไก่เจ้าพายุครับวุฒินันท์สอนศรี1 กันยายน 65 อาจารย์บอกว่าวิ่งบน 5 กับ 8 นะครับวิ่งล่าง 2 เลขชุด 3 ตัวก็มี 5 9 6 5 3 8 ครับทุกท่าน 2 ตัวก็มี 2 2 3 3 0 7 5 3 7 2 8 3 ชุดเน้นของอาจารย์ 87 ครับ อีกชุดหนึ่งก็คือ 96 แนวทางของคุณไก่วุฒินันท์สอนศรี ผมได้มาเป็นรูปแบบนี้นะครับ ใบนี้เป็นแนวทางของ @NANครับเต็งโต๊ด19 ชุด ตามที่เห็นทุกท่าน ชุด 3 ตัวของอาจารย์ดูเหมือนว่าอาจารย์จะให้เด่น หลักร้อยมาที่ 712 นะครับ 712 เลขชุด 2 ตัวบนก็ตามที่เห็นเลยนะครับ ก็จะมี2 1 4 2 4 3 4 5 4 6 4 8 4 9 4 ทุกท่าน ชุด 2 ตัวโต๊ดตรงนี้ก็มี 2 4 3 4 5 4 6 4 8 4 9 4 แล้วก็ 44 เนาะ ส่วนแนวทางงวดที่ผ่านมาถ้าจะไม่ผิดหลุดไปตัวหนึ่งนะครับของอาจารย์น่าจะมี 508 ทุกท่านถ้าผมจำไม่ผิดเนาะ งวดใหม่ก็ใบนี้เลย 1/9/65 ต่อมาครับใครรอแนวทางดอกบัวสีชมพูของแอสซูเปอร์แมน มาแล้วทุกท่านงวดที่ผ่านมาของอาจารย์หลุดนะครับ ของอาจารย์ไม่มี 42 ทุกท่าน งวดก่อนอยู่ตรงนี้ 16 สิงหาคม งวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างนะครับ 1 กันยายน 65 เลขชุด 2 ตัวของอาจารย์อยู่ตรงนี้ครับมี 19 10 11 09 00 01 2 ตัวล่างอัดหนักๆของอาจารย์ก็คือ 0 กับ 9 ชุดที่อาจารย์ให้ระวังไว้ก็คือ 7 4 จัดไปครับอัดหนักๆ 09 ระวัง 7 4 2 ตัวล่าง แนวทางของแอสซูเปอร์แมนดอกบัวสีชมพู ต่อมาครับ ก็จะเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวบนของอาจารย์ งวดที่ผ่านมาของอาจารย์ก็หลุดนะครับ หวยออก5 58342 งวดเก่าอยู่ตรงนี้ทุกท่าน 16 สิงหา งวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างนะครับตรงนี้ 1 กันยายน 65 เลขชุด 3 ตัวของอาจารย์อยู่ตรงนี้ทุกท่านแล้วก็ 2 ตัวอยู่ด้านล่าง ขออนุญาตขยายเพิ่มเติมนะครับ จัดไปทุกท่าน 2 ตัวของอาจารย์ก็มี 1617 26 27 36 แล้วก็ 37 ตรงนี้ แนวทางของแอดซุปเปอร์แมนครับดอกบัวสีชมพู ใครรอแนวทางของอาจารย์มารับไปครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางของเชฟต้นครับเชฟต้นงวดที่ผ่านมา ของอาจารย์เข้าตัวกันนะครับมี 42 ใบนี้ผมก็ลงให้ทุกท่าน เลขรูดของอาจารย์ก็เข้า 2 ตรงนี้นะครับ งวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบฝั่งทางขวานะครับ1 กันยายน 65 อาจารย์บอกว่ารูด 6 รอง 9 ชุด 2 ตัวด้านล่างจะเป็นชุด 3 ตัวครับ 162 167 164 แล้วก็ 169 ชุดกันของอาจารย์ครับ 23 กับ 24 ใบเต็มทุกท่านใบเต็มแนวทางของเชฟต้น มาคู่กัน ก็คือแนวทางของแม่แจ็คกี้นะครับแม่แจ็คกี้งวดที่ผ่านมา ของอาจารย์ก็เข้าตัวกันเหมือนกันนะครับ มี 38 ทุกท่าน แล้วก็ชุด 3 ตัวผิดไปแต้มเดียวนะครับมี 735 งวดเก่าประมาณนี้ครับไล่เรียงดูได้งวดใหม่ของอาจารย์ บอกว่ารูด 2 รอง 1 ครับ ชุด 2 ตัวชุด 3 ตัวตัวกัน 15 แนวทางของแม่แจ็คกี้กับเชฟต้นครับ มาต่อกันที่แนวทางของอภูมิงวดที่ผ่านมา ของอาจารย์เข้าเลขวิ่ง 5 นะครับวิ่ง 5 ลูด 5 ส่วนข้อมูลชุด 3 ตัวหลุดครับใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็น 357 ตรงนี้ ผิดไปแต้มเดียวครับ ประมาณนี้ครับงวดก่อนงวดใหม่ของอาจารย์ก็คือใบนี้ 1/9/65 อาจารย์บอกว่าวิ่ง 2 รูด 2 3 ตัวของอาจารย์ครับ มี 523 828 กับ 325 2 ตัวก็มี 23 28 25 ชุดที่อาจารย์ขีดเส้นใต้มาให้ก็คือ 523 กับ 23 ทุกท่าน ชุดฟาดของอาจารย์ด้านล่างสุดเลยนะครับ 23 ตามนี้ครับแนวทางของอภูมิใบเต็มก็จะประมาณนี้ มาต่อกันที่แนวทางของอาจารย์คนบางระจัน 1/9/65 งวดนี้เจอก็นำมาแบ่งปันคุณผู้ชมนะครับ อาจารย์บอกว่าวิ่งบน 6 กับ 7 หลักร้อยก็ 6 กับ 7 หลัก 10 0 1 2 4 8 หลักหน่วย 3 5 9 จับเข้าคู่กันแล้วได้ตามที่เห็นเลยครับ อาจารย์ไม่ได้ติดดาวมาให้นะครับงวดนี้ ขยับลงมาด้านล่าง ก็จะเป็นข้อมูล คู่บนโต๊ดนะครับ คู่บนโต๊ดของอาจารย์ อยู่ตรงนี้ครับ เดี๋ยวผมขยายให้แป๊บหนึ่งนะครับทุกท่าน คู่บนโต๊ดของอาจารย์มี 6 3 6 5 6 9 7 3 7 5 แล้วก็ 7 9 ตามนี้ครับ ส่วนข้อมูลด้านฝั่งทางขวามือ จะเป็นข้อมูลเบิ้ลหาบของอาจารย์นะครับ ตามนี้ครับคนบางระจัน อีกชุดหนึ่งก็คือข้อมูลล่างครับ แนวทางของอาจารย์ที่ให้มาก็ จะเป็นข้อมูลเด่นล่าง3ตัวมา1ตัว งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดครับ เลขเด่นของอาจารย์ก็เห็นจะเป็น1 2 3ตรงนี้ เลขชุดที่อาจารย์ให้มาก็ตามที่เห็นครับไปดึงตัวเด่นกันดูเนาะ งวดที่ผ่านมาออก42ผมไม่ได้ลงให้นะครับ ต่อมาครับ จะเป็นแนวทางของสายทหารพรานนะครับเลขสายทหารพรานงวดก่อน หลุดครับทุกท่านใกล้เคียงที่สุดก็เห็นจะเป็น398ตรงนี้ งวดใหม่ของอาจารย์ให้มาแล้วก็คือใบฝั่งทางขวามือ3ตัวของอาจารย์ครับ มี418 481 891 918ตรงนี้ดูเหมือนว่าอาจารย์จะให้เน้นมานะครับ981 2ตัวล่างชุดเดียว36ทุกท่าน แจกฟรีอย่าดราม่านะครับ เป็นเพียงแนวทางของอาจารย์ทุกท่านชอบก็รับไปพิจารณาดูไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ